สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอรีวิวนะครับ สำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6E นะครับผมปี 55 นะครับ คันนี้ไปทางสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาเช็คความพร้อมนะครับผม ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ก็ลูกค้าเขา อยากให้ทางเรา เช็คความพร้อมให้เพื่อความสบายใจของเขานะครับผม วันนี้ก็ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับ เป็นงานเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนพัดลมเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำระบบเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยนะฮะสำคัญสำคัญ นะฮะลูกค้า เขาให้ผมจัดให้เลยนะครับ วันนี้ก็โอนเงินมาเรียบร้อย ผมจะไปดำเนินการนะครับ เปลี่ยนพวกหม้อน้ำแล้วก็ชุด พัดลมใหม่เลยนะครับ ผมเราก็ไม่รู้ว่า มันมา ขนาดไหนนะฮะ ว่าเขาใช้มาขนาดไหน อันนี้คือลูกค้าเขาเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ผมจ่ายเพิ่มนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะไป ซื้อให้นะครับ พัดลมหม้อน้ำปั๊มน้ำนะครับพวกชุดนี้นะฮะจัดเลยนะครับ ของลูกค้าทางสระบุรีนะครับ ขอบคุณนะฮะที่ไว้วางใจนะครับ ก็ เช็คซีลโอริงตรงเพลาขับให้ด้วยนะครับ ผมนี่ก็เดี๋ยวจะไปทีเดียวเลย นะครับ <coughs> ก็ เอาคอนโซลหุ้มให้ใหม่ด้วยนะครับ ผมนะฮะผมหุ้มคอนโซลให้ใหม่เลยนะครับ นี่ของลูกค้าทางสระบุรีนะครับ ก็สบายใจได้นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ ทำการ เช็คความพร้อมก่อนส่งนะครับ ผมก็ สิ่งไหนที่ลูกค้าไม่สบายใจ หรือเป็นกังวลก็สั่งเพิ่มมานะเดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ ไม่ต้องไปซ่อมข้างหน้านะครับ ท่านอยากเปลี่ยนตัวไหนตัวไหนนะเพิ่มตังมาผมจัดให้เลยนะครับ ผม คันนี้นะครับของลูกค้าทางสระบุรีนะฮะคันนี้ก็เป็นของงานพี่บังโกะนะครับ ผมทาง ปัตตานี หาดใหญ่เรานี่แหละนะครับ ผม ก็กำลัง ประกอบนะครับ ผมประกอบของพี่บังโกะนะฮะนี่ทางช่างผู้เชี่ยวชาญเราก็ มาลงเงายาเงาขัดเงาในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผม <coughs> นี่นะครับ นี้ช่างต้นเป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้ทำนะครับ ก็ จัดทรงที่สวยนะครับ ผมส่งลูกค้า ครับก็ รอพวกเบาะพวกภายนงภายในนะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยว ผมก็จะ ค่อยๆประกอบไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าคันนี้ส่งวันที่ 26 นะครับ ผม เป็นงาน รอบสีทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะครับ ตามงบประมาณนะครับ ก็ขอบคุณพี่สมชายนะครับ ผม ท่านบอกว่า เอ๊ะทำไมผมไม่ได้ดูคลิปของผมเลย <laughs> พี่สมชายเมืองแก้วนะครับ ผม ก็ใจเย็นนะครับ ผมนะฮะเราก็ ทำรถหลายคันนะครับ ก็ดูที่ขั้นตอนไปนะครับ ทางนู้นก็เป็นของลูกค้าทางสระบุรีนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อของก่อนเขาโอนตังมาให้ไปซื้อมาใส่ให้เขานะครับ บรรยากาศก็เริ่มแดดออกพายุออกไปแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวโทรให้ช่างมาติดฟิล์มให้นะครับคันนี้ ของพี่บังโกะนะครับผม หลายๆท่านที่มัดจองมัดจำมาไม่ต้องห่วงนะครับได้ดูคลิปแน่นอนนะฮะผมก็จะไปถ่ายทำให้ นะครับ ก็จะมีเข้ามาวันที่23นะครับผมก็เป็นงานของช่างต้นเหมือนเดิมนะฮะวันที่23อีกหนึ่งคัน ท่านใดชื่นชอบในฝีมือช่างต้นก็ มัดจำมานะครับผม เป็น 1.6e นะครับ จะเข้ามาช่างต้นทำนะครับผมนี่แกก็ทำนะครับคันนี้นะ
บ่มีอ่ะ
ครับ วันที่
มันอยู่ไหน
23นะครับไปรับรถมานะครับผม ปกติจะเอาคันของเชียงใหม่ให้พอดีกลัว ลูกค้าเร่งรถมากเลยก็กลัวแกทำไม่ทันทำคนเดียวก็เลย จะเอาให้ช่างเนี่ยทำแล้วก็เดี๋ยววันที่23นะครับถ้าในชื่นชอบในฝีมือช่างต้นก็จัดได้นะครับวันที่23นะฮะรถเข้ามา ดูคลิปกันได้นะครับผม 1.6e ปี55เหมือนกัน นะครับ
ในโต๊ะที่ไหนสั่นนะ
ก็เดี๋ยวผม จะไปขออนุญาตไปซื้ออะไรก่อนนะครับผมนะฮะ
ในโต๊ะที่โต๊ะเทียน
ของ FC นะครับคันนี้ทางนู่นแหละ สระบุรีเรานะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับผม ชื่นชอบในผลงานนะครับก็ ขอบคุณอย่างมากครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้มาในแบบ ทำงานนะครับผม ร้อนๆนะครับตอนนี้แดดออกแล้วนะครับผม <laughs> แดดออกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพายุเข้ามาหรือเปล่า นะครับทำงานยากนะครับผมทำงานยากมากนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบจะสั่งจองรถเรามีเข้ามาอีก3คันนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา2นะครับเกียร์ธรรมดา2แล้วก็ ออโต้1นะครับผมท่านใดชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับผม ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับธรรมดา7 speed นะครับผม ก็ทักมาได้คันนี้เป็นของลูกค้าสระบุรีขายเรียบร้อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0933736126 นะครับ ดูคลิปให้จบแล้วก็กดติดตามให้ด้วยดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับผม ท่านใดบอกว่าไม่ได้ดูคลิปนอนไม่หลับนะครับผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ขอบคุณเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ